ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ อู่รุ่งรวินนะครับ ได้นำสาลีพ่วงนะครับผม มาส่งนะครับทางอำเภอประทายนะครับ จังหวัดโคราชนะครับผม คันนี้3เมตร50ครับเป็นเพลากระบะนะครับผมสเปคเหล็กลากน้ำทั้งคันนะครับ ตัวนี้นำมาใส่กับ L40 ของลูกค้านะครับผม เราบนถอดได้นะครับ สูง 1 เมตรนะครับ กว้างเมตร80รีวิวความเคลื่อนไหวให้เบิ้งนะครับผมมื้อนี้ฝนตกนะครับ ก็ รถก็อาจจะเลอะแน่นะครับผม ตัวรถยาวๆครับเพราะว่าลูกค้าสิใส่ ลากนะครับเอารถไถขึ้นไปน้ำนะครับผม L40 ขึ้น ก็เลยต้องการความยาว3เมตร50นะครับ สิเอากระบะลากไปเฮ็ด การเกษตรอยู่นะครับ อำเภออื่นนะครับ ไกลจากนี้ก็เลย สิเอารถไถขึ้นนะครับผม ด้านหน้าลูกค้าสั่งเป็นบันไดนะครับผม ชุดคัสซีหนาซีนะครับ ขาตั้งมาตรฐานเกลียวปรับคือเก่านะครับ คิวต่อไปก็สิเป็นล้อคู่นะครับทาง บ้านวังกุงนะครับผม กำลังจัดเตรียมรถให้ลูกค้านะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับ 0960120878 นะครับผม โทรมาถามได้นะครับ ราคาสเปครถนะครับผม ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ